สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพยาบาลสาวสวย กิฟโกะ หน่วยแพทย์เคลื่อนที่ ที่วันนี้จะมาทำการชำแหละความรู้สึก และวัดคลื่นหัวใจ ของผู้เสพติดหนังกันค่ะ และในวันนี้นะคะ ดิฉันก็จะมาทำการเสาะหาคนไข้ผู้เสพติดหนัง กันที่พารากอนซีนีเพล็กซ์ศูนย์รวมความบันเทิงมาตรฐานระดับโลก และตอนนี้นะคะ เราจะทำการชำแหละหนังเรื่อง Les Miserables กันค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ พร้อมกันหรือยังที่จะไปสอบถามอาการความคิดเห็น และวัดคลื่นหัวใจของผู้ชมที่มีต่อหนังเรื่อง Les Miserables ถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลยค่ะ
การถ่ายทำหนังเรื่องนี้นักแสดงร้องสดจริง
ๆ เป็นหนังที่แปลกใหม่มากครับ แบบว่าไม่เคยเจอหนังแบบที่เป็นภาพยนตร์แบบแนวนี้มาก่อนนะครับ
ชอบ production ค่ะทำได้ดี
บอกตรงๆนะคะมันหลายอารมณ์มาค่ะจากภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ มันมีทั้งเศร้าแล้วก็สนุกแล้วก็ขบขันเล็กๆไปในตัวด้วย
สนุกค่ะ แล้วก็ ประทับใจหนังมันดีอะค่ะดีทุกอย่างอะค่ะ
มันเข้าถึงแบบวัยรุ่นได้ยากไปหน่อยมั้งครับเพราะหนังค่อนข้างแบบเหมือนทำให้ผู้ใหญ่เด็กไม่ค่อยมาดูครับดูที่เดินออกมารู้
ชอบที่ว่าเป็นหนังที่แบบฉากสวยมาก แล้วก็เสื้อผ้าแบบว่านักแสดงย้อนยุคได้สวยมาก
แล้วอะไรบ้างคะที่เรียกได้ว่าเป็นจุดอ่อนของหนังที่พี่รู้สึกว่ามันไม่ใช่อะไร
รัสเซลโครครับ ผมรู้สึกเสียงเขาเนี่ยกระดาษทรายยังหยาบไม่เท่าเลยครับ ผมร้องในห้องน้ำตอนทำธุระอะไรบางอย่างเนี่ยยังดีกว่าเลยครับ
เรื่องมันอาจจะดีงามเมื่อ100 กว่าปีที่แล้วอะไรเงี้ยแต่มาดูนะขนาดเนี้ยในแง่ความเข้มข้นหรือความแบบพลิกผันจุดพลิกผันอะไรต่างๆ มันก็ธรรมดา มันก็ pattern
และเนื่องจากเป็นภาพยนตร์เพลงนะคะ เราก็อยากจะขอให้พี่เนี่ยช่วยร้องวลีหนึ่งประโยคให้สำหรับหนังเรื่องนี้ค่ะ
When a man named Chong Chong
Drink with me as time gone by
I had to cry. It was so sad.
คิดวลีเด็ดสำหรับหนังเรื่องนี้เลย ขอหนึ่งวลี
นายแปลกมาก
โดนใจค่ะ
ฟินสุดๆค่ะ
อิสรภาพครับ
โคเสร็จสวยมากค่ะ เพลงเพราะมากค่ะ
I think it was wonderful.
ห้ามพลาด
พลาดไม่ได้
ฟินเวอร์
หลังจากที่เราสอบถามอาการของผู้ชมที่มีต่อหนังเรื่องนี้แล้ว เราจะไปทำการวัดคลื่นหัวใจของผู้ชมที่มีต่อหนังเรื่อง Les Miserables การประมวลผลจะเป็นยังไง ไปวัดใจกันเลยดีกว่าค่ะ
Out of 100, I would give it 80.
90 99
65 แล้วกัน
98 คะแนนครับ
ให้ 80 ครับ
ให้ 95 แล้วกันค่ะ100คะแนนเต็มเลยค่ะ
98 นะครับ
100ค่ะ
90 ค่ะ
85 แล้วกันค่ะ
90 คะแนนครับ
101 ค่ะ เอาไปเลยค่ะ 100 ค่ะ
ผลการวัดคลื่นหัวใจประมวลผลความพิศวาสที่มีต่อหนังเรื่อง Les Miserables วัดได้ 91.1764706 ซินิโดรม
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับผลการประมวล วัดคลื่นหัวใจทำให้คุณอยากเสพติดหนังเรื่อง Les Miserables มากขึ้นหรือน้อยลงแต่สำหรับดิฉันค่ะ ต้องเรียกได้ว่าเรื่องนี้มันน่าดูมากๆ เลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้หน้าที่ของดิฉันในการผ่าตัดเล็กก็สิ้นสุดลงแล้ว ดิฉันต้องขอขอบคุณพารากอนซีนีเพล็กซ์สำหรับการเอื้ออำนวยความสะดวกสถานที่ในการชำแหละนะคะ ในแพทย์ส้วมเปิดวอร์ดฉุกเฉินมาแล้วค่ะ แสดงว่าการผ่าตัดครั้งใหญ่จะเริ่มขึ้นแล้ว อย่ารีรอค่ะ เราไปติดตามการชำแหละหนังใหญ่กันเลยดีกว่า สวัสดีค่ะ